อ๋อพี่น้องเอ้ยก็ยามมื้อเช้ามาก็ ปิ้งปลาตั่ว ปิ้งปลากดตั่วครับ ก็สิกินปิ้งปลากดหมกปลากดอยู่นี่ล่ะไปอยู่จักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> อาทิตย์หน้าก็สิ ไปหามาใหม่ มันกินดีกินง่ายมันบ่มีเกล็ดมักตัวนี้ล่ะปลานี่ ปลาเนื้ออ่อนนี่ กินง่าย ตำบักแตงนัวๆใส่ปลาแดกนัวๆขึ้นอ่อนอวยซวยบักแตงสด นุ่มปาก นัวๆสีกัน ปิ้งปลากดใส่เข้าไปโอ้แต่มันคักแท้เด้อ หรือคันว่ามีตำแตงก็เฮ็ด แจ่วบักพริกผงโลด แจ่วบักพริกผงซิดน้ำปลาใส่แล้วก็บีบบักนาวหวดอัน จักหน่อย แซ่บบ่บอกอย่าบอกไผโลดอันนั้นก็ได้ ต้องพลิกดูๆเด้อพี่น้องต้องกลับด้านพลิกข้างบ่อยๆ เพราะว่าถ่านมันแรงถ่านกล้า เอาหัวลงกันหัวมัน ส่วนหัวมันจะหนากระดูกเยอะลงย่าง การย่างปลาหมักเกลือพอดีเด้อครับ สิบ่ใส่น้ำปลาสิบ่ใส่ อิหยังเลยหมักเกลือ บ้านบ้านเราธรรมดานี่ล่ะ อาหารเช้ายายบุญ อาหารเช้าผู้เฒ่า ต้องกลับดูๆแล้วครับพลิกดูๆ พลิกดูๆ เหตุที่พลิกดูเพราะว่ามันไฟมันแรง เดี๋ยวมันสิบ่เหลืองอุ้ยหุ้ย สิเอาให้มันเหลืองอุ้ยหุ้ยงามๆโลด กินกับตำบักแตงเช้านี่